นี่ครับคุณผู้ชม เสี่ยศักดิ์ได้ขี่เขาดีนะ BOY TC ยังไม่ได้ขี่จากเทียอยู่ มาจนทางเป็นห้อมเหรอ นี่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 โอ้
เอาวันนี้วันนี้ครับ
งามหลายงามหลาย สถานีควายมหาชนคนโคราชบ้านเองครับ ขี่พญาเขาดินครับผม โอ้
ตะกี้ครับว่าเรานี่ นะศักดิ์
เอาลงน้ำ
ขี่ กันว่าขี่ช้างอุดรครับ
ลงน้ำเร็วลงน้ำ
สร้าง
ขี่ควายในน้ำ
เอาไหมครับเอาไหมครับ ให้ BOY TC ได้ช็อตเด็ดน้ำเนี่ย
ขี่ควายในน้ำ
พูดนะ
เอาเอา
เบิ้งนี่แหละคุณผู้ชม
ไอ้ ท่านี่คนอื่นเขาขี่มาขี่กับขี่ท่า
ครับแมนแมนแมน
ขี่ควายลงน้ำ
เฮ็ดเฮ็ดให้น้องจากเที่ยวเนี่ย อย่าว่าอะไร
อาสาจับขาเนี่ยจับขานะจับขา
จะหาว่าจะหาว่า
ผู้กองเปียกบอยขี่ลงน้ำเลย
เอาวันนี้เดียว
เอาขึ้นกันด้วยเที่ยวกันขึ้นคู่กัน
โอ้ยอย่าหา
เดี๋ยวอาสา
จะเนี่ยคนรอคนตกห้วยเนี่ย
บอกจะเนี่ยว่ามี
อาซักให้ให้ให้เจ๊จับ
โอ้ยขี่น้ำกันเที่ยวกันขี่น้ำกัน
นี่ครับคุณผู้ชม
กันนะผมจะเป็นคนจูง
ได้ยังไหม
เขาดินในช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับตอนนี้
เอาตอนนั้นแต่ขี่ช้างอุดรขี่บ่พ่อเรียนกันได้ขายดิ
อ๋ออัน
ขี่ปุ๊บได้ขายเลย
อันนี้ขี่เขาดินปุ๊บที่ได้ขายเลย
ปั๊บเจ้ากับมาซื้อหลังสองเดือนเลยดิ
ผมกับเบิ้งไอ้สักลงเฟซนั่นแหละผมไปซื้อกันอะไร
อืม
ตัวนี้ก็จะได้ขายไว้ดิเด้นี่ รวยเด้นี่
ก็ยืนงามครับ
ยืนงามขนาด
ยินน้ำด้วย คนคนจับกับหัวงอกคนขี่กับหัวงอก แม่บ้านก็ได้มาเนี่ยเอาจังบอย
นี่แหละครับคุณผู้ชม
เข้ากับญาติได้บอย
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ในในเขาเทิงนะปึ๊บ
ย่างแต่ขี่ลงน้ำครับ
พ่อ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 ใหญ่พ่อใหญ่ครับ
ข้อใหญ่
พ่อเก้าไหล
ครับพ่อกับกำลัง
คือว่าสมบูรณ์เลยล่ะ
นิ่งเนี่ยว่าอยู่น้ำเสี่ยศักดิ์แม่
ขันล่องบ่มีเขาเบิ่งดูนี่
เจ๊จับ
สร้างดีๆนี่แหละ พูนะเบิ่งข้อนะโอ้ เอาเบิ่งพูนะ ขี่ไล่คางนี่บ่แม่นธรรมดาเด้คุณผู้ชม คือต้องเป็นคนที่ขี่ควายมาอย่างโชคโชนเด้
โอ้ย
แล้วก็
กูก็ทั้งขี่ทั้งยานอยู่ กูไอ้กูนั่งโดนเลยเลย
แล้วก็ควาย
กูนั่งโดนกูกูใจเต้นตุ๊บตุ๊บว่ากูเช่าโคตรการนั่งคุ้ยอีก
นี่แหละครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าซื่อครับมีจิตวิทยาครับ
ครับผม
จิตวิทยาลอยผมนั่ง ครับมื้อนี้เฮาอยู่กับอ่าอ่าเจ้าพญาเขาดิน
ครับผม
อยู่ที่อ่า ลูกทุ่งฟาร์มควายงามหนองบัวลำพูครับมื้อนี้
ครับผม
ผู้ใดได้ไปผมก็ว่าโอ้ยบ่ผิดหวังหรอกครับควายตัวนี้ครับ
แม่นบ่ครับเสี่ย
ครับ มันมันมันสมบูรณ์กว่ากว่าทุกเทียที่เคยเห็นครับ
ครับผม
รอบนี้สมบูรณ์เต็มที่ทั้งลำตรงลำตัวทั้งหน้าเขาทั้งอหย่างมาเต็มครับพี่น้อง
อืม อัศจรรย์เลยเนาะครับเสี่ย
ครับล่อล่อล่อครับล่อยินดีน้ำมีโอกาสพ้อกันนะครับ
ครับผม
ผู้ใดมาเที่ยวก็หนองบัวก็แวะเที่ยวหาเจเอียวครับ
ครับผม
ลูกทุ่งฟาร์มครับ มื้อนี้ผมกับ BOY TC ก็ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาชม ถือว่าประทับใจ
ครับผม
ถือว่าประทับใจเมื่อว่าได้อยู่บ่องใดก็ตามครับ มีควายดีๆ มีพี่มีน้องเข้าไปเบิดครับบอย
ครับผม
บ่ได้เรียกว่าบ้านไผคือว่าบ่องใดครับ
ครับ
ไปน้ำกันเบิดครับ
<laughs> คุยกันสิยัง
ควายกับสียางครับคนกับสีลงในบัดนี้ครับ
ครับผม
ครับถือโอกาสลงจักหน่อยครับ
นี่
สูงซ้ำใดครับผมร้อยเจ็ดสิบห้าเลยครับ
โอ้ยอัศจรรย์เลย
คิดว่าควายมันจะสูงซ้ำใดครับ ดูลำตรงลำตัวดูเขาครับ ดูเขาดูขาครับมันรับกันเบิดครับช่วงนี้
ครับผม
ถือว่ามาดีครับช่วงนี้เราเป็น
เป็นควายที่สมดุลดีเนาะครับเสี่ย
แมนเป็นพอพันธุ์อีกตัวที่น่าติดตามครับ แต่ว่าพอพันธุ์ก็มีหลาย ๆ ตัวทั่วประเทศไทยคันว่าเขาสิไปวางสถานที่ก็บ่ได้แล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะน้องบอย
ครับผม ครับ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 
ถ้าผู้ใดมักสายเขาหรือว่าสายแบบนี้ก็เอาไปพัฒนาถ้าควายเฮาหนาเขาแคบ เฮาก็เอาบักเขาดินไปพัฒนา แม่นบ่เซียว
ถูกต้องครับ
ถ้าว่าไทย
นี่ครับ
โอ้ยเบาปั่นตาเห็น
บ่บานบ่เต็ม
เมาตาย
เอาแบบนี้ไป
ครับผม
ก็บ่แม่นว่าเชียร์ตัวใดตัวหนึ่งก็ฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องอีกสักตัวหนึ่งเนาะเมื่อนี้เสี่ยศักดิ์ก็
ครับ ครับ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 
เว้าหลายเติบแล้ว
ครับผม
ครับก็ขอตัวพี่น้องจักหน่อยครับครับ
ครับขอบคุณเสี่ยศักดิ์หลายๆครับ สวัสดีครับ อันนี้มือน้ำนะครับ หน้าสักครับผมวังหนึ่งวังหนึ่งหันเสี่ยศักดิ์อันนี้หน้าสักครับ มือน้ำเขาดิน ความรู้สึกมือน้ำนี่เป็นยังไงครับ
ก็เสียดายอยู่ครับเสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะเลี้ยงมาตั้งนานเนาะเสีย
ครับ
หน้าสักเนาะ นี่ครับเขาก็ลงน้ำ
หนังมันรู้อ่ะ
ใช่ไหมครับ อืม
ถึงเวลาก็มาครับ
ครับผม นี่ลงน้ำเย็นๆ เสี่ยศักดิ์ก็มาขี่ควายให้เราดูครับพญาเขาเขาดิน ไปที่ไหนก็สนุกสนานครับสำหรับเสี่ยศักดิ์สถานีควายมหาชน พ่อของโรนัลโด
ดำน้ำมาดูดำน้ำครับ
อ๋อเขาจะดำน้ำ ไปดูไปดูเขาดำน้ำคุณผู้ชม ไม่รู้เคยเห็นไหมควายดำน้ำ นี่ ดูดูแผ่นหลังสิ โอ้ย บัลเริ่มจริงๆนะคุณผู้ชมนะ เขานี่แปดนิ้วกว่าๆแล้วครับ
แปดนิ้วหน้าแปดครับไม้หน้าแปด
ไม้หน้าแปด คุณผู้ชมคิดดูเอาครับ ไม้หน้าแปด จะใหญ่ขนาดไหน อันนี้ก็กำลังจะมุดน้ำ นี่ มุดน้ำ
มันจะนานดิ
สิบสอง ยี่สิบวิแล้ว ยี่สิบห้าวิคุณผู้ชม ดำน้ำยี่สิบห้าวินะ โอ้ ดำน้ำได้นานพอๆกับคนเลยนะ ดูดิดูหน้าเขา โอ้กระดานเขานี่สุดยอด สมบูรณ์สุดๆแล้วครับ เขาดินพญาเขา อันนี้บ่อน้ำก็กว้างมาก นี่ครับ กำลังสี ย้ายไปอยู่กับเจ้าของใหม่ ผู้ได้ไปนี่ก็คือ บารมีไปประดับบารมีนี่สุดยอดแล้วครับเขาดินพญาเขา เป็นควายอีกตัวหนึ่งที่ มีลักษณะมีอัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยครับ ชัดเจนทุกอย่าง แล้วก็ด้วยสวดทรง รูปร่าง กระดานเขา ถือว่าเป็นควายที่ ทรงเขามีบารมีมากๆครับ ก็เลยเป็นที่มาของพญาเขาเจ้าเขาดินนั่นเอง มุดน้ำกับมุดโดนโดนเด้คุณผู้ชม ยี่สิบห้าวินับได้ว่าหัน บรรยากาศ ทั้งพุ่นกับสู้ขวัญ สู้ขวัญควายครับคอก คอกควายบ้านโนนคุณคอกของน้าไหม โอเคครับคุณผู้ชมมื้อนี้ครับ มาอัปเดตเขาดินพญาเขาครับแล้วก็เสี่ยศักดิ์สถานีควายมา ขี่เจ้าพญาเขาให้เฮาเบิ่ง ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ